เตรียมบัตรประชาชนนะครับ ทุกท่านนะครับ ไว้กับตัวตลอดเวลานะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ มีอะไรที่ขาดเหลืออะไรก็เรียกเจ้าที่ได้นะครับเจ้าที่
ครับวันนี้นะครับทางเมืองพัทยานะครับ ก็ทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเราเมืองพัทยาเนี่ยจะเปิดเมืองหรือว่าพัทยา Move On เราประมาณวันที่หนึ่งตุลานะครับตุลาแต่ตอนนี้เรา ทางเมืองพัทยาเนี่ยพยายามเร่งฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับ ทุกคนที่อยู่ในเขตเมืองพัทยานะครับ และวันนี้อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นการฉีด วัคซีนเข็มแรกให้กับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในเขตเมืองพัทยานะครับ ที่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพัทยานะครับคือถือว่าผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองพัทยานะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้เป็นเข็มแรกก็จะฉีดวัคซีนของ ซีโนแวคนะครับซีโนแวคเข็มแรก แล้วก็เข็มต่อไปก็คือเป็น แอสตราเซเนกาเข็มที่สองนะครับ วันนี้ประชาชนที่มาฉีดในวันนี้ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับก็มาจากทั่ว ทั่วของเมืองพัทยานะครับ ก็จะเป็นตลาดหรือตามชุมชนนะครับ ส่วนมากจะเป็นพี่น้องที่ ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่เมืองพัทยา เป็นผู้อยู่อาศัยนะครับ หรือว่าเป็นพี่น้องที่ ทำมาหากินอยู่ในเมืองพัทยาทั้งหมดนะครับ ก็ประชาชน ท้องถิ่นส่วนมากวันนี้จะไม่ค่อยได้มาฉีดกันนะครับ ก็ ครั้งต่อไปนะครับ ที่นี่ก็จะฉีดวัคซีนของซิโนฟาร์มนะครับ ให้กับคนเมืองพัทยานะครับ ก็เป็นอาทิตย์หน้าประมาณอาทิตย์หน้าจะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับคนเมืองพัทยา เดือนนี้นะครับ เดือนนี้คิดว่าการฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยจะได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเมืองพัทยานะครับ ก็พร้อมที่จะเปิด พัทยา Move On นะครับ แล้วก็เปิดเมืองเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปนะครับ